เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้อยู่ในอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกและเราไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เป็นตัวแทนของคนไทย
ครับ ครับ
คนไทยคนแรกกับอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
สวัสดีครับ ผมหนุ่ย Voltronic ครับ วันนี้ทาง marketing ของผมครับ อยู่ไม่รู้ว่าว่างหรือว่าอะไรก็พยายามหางานให้ ซี อี โอ ทำนะฮะ คือเขาอยากรู้ว่าชีวิตผมเนี่ย เวลาที่เลิกงานแล้วเนี่ย เลิกงานจริงไหมไปไหนหรือเปล่าไปเที่ยวหรือเปล่านะครับ หรือชีวิต ซี อี โอ หนึ่งคนเนี่ยในการทำงานเนี่ยเขาเลิกงานตามเวลาแล้วจบเลยไหมเหมือนพนักงานทั่วไปไหม ก็เลยเป็น episode นี้ครับ วันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราทำงานตามปกตินี่แหละ
Okay.
แล้วก็พอดีวันนี้มีนัดกับพี่ปอ ที เอ็น พี ครับ พี่ปอโทรมา
Wow.
เฮ้ยหนุ่ย วันนี้ว่างไหมนู่นนี่นั่นพอดีมีงานเปิดตัวรถที่พี่จะส่งไป drift ที่ต่างประเทศนะ แล้วก็จะมีพวกเพื่อนๆมากัน ถ้าหนุ่ยว่างก็เชิญมานะ คือหลังจากที่ผมรับโทรศัพท์พี่ปอครับ ผมก็จะบอกพี่ปอว่าเออถึงพี่ไม่เชิญผมก็ไปครับ เราลงนัดหมายไปแล้วแหละว่าวันนี้ต้องมาเจอพี่ปอ
Okay.
แล้วก็มีงานที่เป็นการเปิดตัวอย่างที่แจ้งเนาะ เราก็เลยมาหาพี่ปอกันนะครับ วันนี้นอกจากเรามาเจอพี่ปอ มาเจออีเวนต์ของพี่ปอแล้ว เรายังได้มาชมโชว์รูมพี่ปอด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าโชว์รูมของพี่ปอเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
Wow.
และเขามีรถอะไรอยู่ในนั้นบ้าง เดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศข้างล่างกันดีกว่าว่าวันนี้หนึ่งวันของผมเนี่ยในรายการ Evening with ซี อี โอ นะครับเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าข้างนอกตอนนี้ใครจะมาบ้าง แล้วมีอะไรเด็ดๆในงาน ผมจะได้ไปคุยกับพี่ปอยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับไปตามไปเลย นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมของพี่ปอ ที เอ็น พี แล้วนะครับ แล้วก็จอดรถเรียงรายกันสวยงามนะครับ วันนี้เราได้มาดูกันว่ามีใครมาที่งานบ้าง แล้วก็บรรยากาศของโชว์รูมเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันดีกว่าไปเร็วๆเลยนะครับ
Okay.
นี่ก็พี่ที่น่ารักอีกคนนึงครับพี่ฟิลบ็อกซ่าครับเพิ่งมานะครับสดๆร้อนๆไปดูรถแต่ละคันกันดีกว่าไปนี่ครับเริ่มต้นคันแรกครับ Porsche Turbo S นะครับอันนี้จะเป็น อาร์ แปด Spider วี สิบ ครับคันนี้อยากบอกว่าเป็นหนึ่งในรถที่ผมเคยใช้เหมือนกัน แล้วก็ชอบมาก เป็นรถที่ดีมากๆครับ ตอนนี้ใครมีเงินบอกเลยซื้อเลย ตอนนี้ถือว่าราคาดีมากๆครับ เนี่ยดูเดี๋ยวมันน่าใช้แค่ไหน นั่งสบาย ขับนิ่มครับดีมาก ไปดูคันต่อไป อันนี้จะเป็น Huracan นะฮะ แอล พี หกหนึ่งศูนย์ สี่ นะครับ หกหนึ่งศูนย์ ก็คือแรงม้าของมันนะครับ เป็นรุ่นใหม่ เปลี่ยนโฉมมาจาก Gallardo นะครับ สวยงามมาก ถัดไปตรงนู้นจะเป็น McLaren เจ็ดสองศูนย์ ข้างใน Alcantara สวยงามมากครับ อยากบอกว่าโชว์รถที่จอดอยู่นี้พี่ปอขายนะ ใครสนใจก็ติดต่อโชว์รูม ที เอ็น พี ได้นะครับ อยากบอกว่ารถสภาพดีทุกคันนะครับ ผมชอบมากเลยแต่ละคันเอาครับ เราเจอพริตตี้ของเราแล้วครับ อยากรู้ว่าเขามายืนรถเนี่ยเขามีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะ เราไปลองสัมภาษณ์เขาดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวก่อนชื่ออะไร
ชื่อน้องบุมบิ่มนะคะวันนี้ก็มาเป็นพริตตี้ยืนค่ะของแบรนด์
ครับ ไม่ต้องละกูว่านะเอาน้องเขาไปเก็บแล้วไม่ต้องให้ตังค์แล้ววันนี้เอาใหม่ไม่คัดด้วยกูรันยาวเลยเอาชื่อแบรนด์ใหม่เอาใหม่อะ
Voltronic ค่ะ
มั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจค่ะ
อย่าดึงเยอะน้องอย่าดึงเยอะ
มั่นใจมั่นใจ
โอเค
Voltronic
รู้ไหมว่า Voltronic เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของอะไร
น้ำมันเครื่องค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ใครบีบไปวะอยากรู้จริงๆคิดว่าวันนี้เราจะเจออะไรในงานบ้าง
รถค่ะ ต้องเจอรถแน่ๆอ่า
อืมโอเควันนี้เรามีรถสวยๆเยอะแยะเลยเห็นรถที่สวยๆพวกนี้ไหมครับสมมุติว่าเราเลือกได้หนึ่งคันอยากเป็นเจ้าของเนี่ยเราจะเอารถคันไหนอันไหนลองบอกพี่หน่อยสิ
ค่ะ ที่หนูเดินสำรวจมานะคะ หนูชอบริมสุด ชอบมากๆใช่ค่ะริมสุดตรงนั้นเลย
ริมสุดเดี๋ยวพี่ขอไปดูหน่อยเราไปดูกันว่าริมสุดที่น้องเขาชอบอะคือรถอะไร เอาละครับเราก็มาถึงแบรนด์ที่น้องเขาชอบแล้วครับรู้ไหมว่าคันนี้ยี่ห้ออะไร
ค่ะ หนูแอบทำการบ้านมาแล้วค่ะคุณพี่แม็กลาเรนค่ะ
อืม ครับ แมคลาเรน
ค่ะ
พูดชื่อแบรนด์ถูกด้วยเอาแล้วไงแต่เชื่อฮะว่ามันไม่ไม่มีใครบีบน้องเขาทั้งหมดหรอกอยากรู้ว่าแมคลาเรนรุ่นเนี้ยชื่อรุ่นว่าอะไร
รุ่นรุ่นหนูแล้วกัน หนูชอบมันเป็นรุ่นหนูแล้วจบเลย
หักไปห้าร้อยนะค่าตัว นี่ผมเจอคนหนึ่งครับเพื่อนซีผมเลยไป สวัสดีครับพี่โอมอันนี้พี่โอมโซลาร์การ์ดนะครับ
สวัสดีครับ
อยากบอกว่าเป็นฟิล์มที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังมากตอนนี้เป็น
ขอบคุณครับ
ใช้ว่าเบอร์หนึ่งก็ไม่เกินไปนะ ผมเห็นพี่โอมทำโซลาร์การ์ดมาตั้งแต่วันแรกๆเลยนะ
เดี๋ยว ครับ
อยากบอกว่าวันนี้เขาค่อนข้างเป็น ซี อี โอ คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆรถซุปเปอร์คาร์เกือบทุกคันสมัยนี้ถ้าไม่ได้ใช้โซลาร์การ์ดถือว่าไม่ถูกต้องละ
ขอบคุณมากครับ Wow.
มันไม่เข้ากันละ
ขอบคุณครับ
รถระดับนี้มันต้องโซลาร์การ์ดเท่านั้น
Okay.
เอางี้ผมว่าคุณมีความรู้เรื่องรถพอสมควรช่วยอธิบายความรู้เรื่องรถสักหนึ่งคันที่เรารู้ให้น้องเขาฟังหน่อยเพราะว่าน้องเขาเลือกไม่ถูกว่าวันนี้ถ้าเบื่อเขาจะต้องกลับเนี่ยเขาจะกลับคันไหน
ครับ อ๋อ อันนี้เฟอร์รารี่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
สองสูบ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
โอ้โหไปอย่างนี้
ถ้าอยากนั่งสบายๆก็ไปนู่นเลยครับเบนเล่
อ่ะไปดูกันครับรถที่พี่โอมบอกว่าดี
น้องพี่นี่แหละถูกต้องแล้ว ก็สำหรับบางคนที่แบบอยากได้รถแรงๆ แล้วก็นิ่ม Okay.
อ่า ครับ
ๆอันอื่นมันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้มาก
อ๋อ
แล้วก็นี่ มันก็จะมองไม่เห็นข้างใน
อ๋อ privacy นะครับเวลาจอดเข้าซอยอ่ะเดี๋ยวเราพักสักแป๊บหนึ่งไหมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับตอนที่เปิดตัวรถของพี่ปอครับอยากบอกว่าอลังการมากรอชมกันครับ
privacy นิดนึง ได้ครับ
อันนี้คือรถที่ใช้ในการแข่งดริฟต์นะครับแต่ละคันก็อย่างที่เห็นครับมีถ้วยประเทศไทยหลายสมัยนะครับแต่เดี๋ยวรถที่จะส่งไปแข่งระดับโลกตอนนี้คลุมผ้าอยู่ทางนี้ฮะ เดี๋ยวเรามานั่งดูพร้อมกันว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนอีกประมาณไม่น่าจะเกินสิบนาทีเดี๋ยวบรรยากาศงานน่าจะเริ่มครับป่ะเดี๋ยวเราไปรอเขาดับไฟแล้วเราไปนั่งดูบรรยากาศพร้อมกันครับ
แต่มากกว่าภาพที่ยังมีคำว่าสแตมป์ด้วยคำว่าไทยไลฟ์ไทยรักนั่นคือไทยไทยตระหนักรักความเป็นไทย
ที่เรา จะบอกเพื่อนๆว่าพวกเรา จะไปทำอะไรกันบ้าง นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับที่ คนไทยครับ ได้เข้าไปนี่คือขั้นต้นนะครับอเวนเจอร์ที่เราเชื่อว่ากระบี่มือหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นกล้องในหมวกที่ถ้าปอหมด ต้องบอกเลยว่าปอเนี่ยเขาเป็นคนที่จริงจังมากๆนะครับน่ารักมากเชิญพี่หนึ่งครับในนามที่เป็นสปอนเซอร์ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่ย Voltronic ครับ ก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์เล็กๆ แต่ก็ภูมิใจมากๆเลยที่อยู่ในรถของพี่ปอที่กำลังไประดับโลกนะครับ ผมก็อยู่ในวงการรถมานาน เล่นรถมา ก็รู้จักพี่ปอมาเกินสิบปีแล้วนะครับสำหรับพี่ปอนี่เอาจริง ไม่ต้องพูดอะไรกันก็มองตากันเท่าไหร่ก็ได้นะครับสำหรับพี่ปอ เรารักกันจริงๆนะครับ พี่ปอเป็นคนที่ให้
ในจุดที่ฟาร์เตอร์จะเกิดขึ้น นั่นคือ วี อาร์ ครับ และนี่คือความลับของการดีไซน์กับสิ่งที่เกิดขึ้นขอเสียงปรบมือสักครั้งครับพวกเรา
สติกเกอร์ต้องบอกว่าสีโครมอยู่ดูดีๆมันแอบอยู่เป็นมิติผมบอกว่าอันนี้คือศิลปะที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
เอาละครับบรรยากาศที่วุ่นวายขนาดนี้เดี๋ยวเราไปฉกตัวพี่ปอมาคุยกันนะครับ ว่าตื่นเต้นไหมในการเข้าร่วมระดับโลกในครั้งนี้ครับพี่ปอครับ ขออนุญาตครับพี่
อ๋อพี่หนุ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ อยากบอกว่าตามตัวยากมากครับ วันนี้คือพระเอกของงานในวันนี้เลยนะครับพี่ปอครับเดี๋ยวผมขอให้พี่ปอเล่าแบบสบายๆเลยพี่น้องเลย ตื่นเต้นไหมไปงานเนี้ยแล้วก็หวังแค่ไหนครับกับการไปร่วมในการครั้งนี้ครับ
ต้องบอกข้อแรกนะครับมันเกินกว่าความว่าตื่นเต้นนะครับเกินกว่าว่าตื่นเต้นแต่เราเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดแล้วเตรียมมากๆ
ครับ อืม ครับ
คิดเยอะๆนะครับเรื่องของความตื่นเต้นทำให้เราคิดว่าเราเตรียมให้ดีที่สุด แล้วถามว่า พร้อมขนาดไหนต้องบอกว่าวันนี้มันเกินฝัน
ครับ
เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้อยู่ในอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก
ครับ
แล้วเราไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เป็นตัวแทนของคนไทย
ครับ
แล้วรวมเพื่อนๆของคนไทยไปร่วมกันเพราะฉะนั้นวันนี้มันเหมือนแบบเปิดโลกอ่ะ
ครับ
คนไทย คนแรกกับอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
แล้วตอบไม่ได้ว่า เราจะชนะหรือเราจะแพ้แต่เราตอบได้อย่างเดียวว่าเราจะเตรียมตัวให้ดีที่สุด
ครับ ครับ จริงๆแล้วถ้าเผื่อคนที่เคยขับรถทุกคนนะพี่น่าจะเข้าใจ นอกจากการขับบนท้องถนนแล้วขับ circuit แล้วขับ drag แล้วการขับ drift เนี่ยโอ้โหผมต้องยอมรับนะครับว่าทักษะเนี่ย ไม่รู้ต้องต้องงัดทักษะระดับไหนมาใช้การขับ drift ถ้าทุกคนเคยเห็นเนี่ยขับบี้กันเนี่ยหลักมิลนะพี่
ครับหลักมิลครับ
แล้วก็หักพร้อมกันไปพร้อมกันอย่างเงี้ยแล้วกำแพงมันห่างแค่เนี้ยปลื้ดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ทำได้ไงวะพี่
ผมว่ามันมาจากคำว่าฝึกซ้อม
ครับ
เหมือนพี่หนุ่ยวันแรกอ่ะขับรถไม่เป็น
ครับ
ขับบ่อยๆมันก็คมแต่วันนี้ที่ผ่านมาเราขับ
อืม
drift ไม่เป็นเราขับบ่อยๆให้ชิดได้ให้สั่งรถได้ไปซ้ายไปขวาชะลอเร่งให้ได้ให้อยู่ในมือและอยู่ในเท้ารถกับเราแล้วเป็นคนเดียวกัน
ครับ ครับ
วันนี้เราก็เหมือนประสบการณ์สักสิบสามปี
ครับ
นะครับกับทีมงานที่เก่งมากๆทำให้เราสามารถสั่งรถได้แบบนี้ครับ
อืม ยังไงก็แล้วแต่ครับ พวกเราครับ คนไทยทุกคนครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้พี่ปอด้วยในฐานะตัวแทนประเทศไทยครับ
ขอบคุณครับพี่หนุ่ย ขอบคุณครับ
และเชื่อว่าครั้งนี้ เชื่อว่าประเทศไทยเราต้องภูมิใจกับนักแข่งคนนี้ครับ พี่ปอ ที เอ็น ที ครับ
ขอบคุณครับพี่หนุ่ยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้ำมันเครื่องจาก Voltronic
นั่นไง
ถ้าบอกว่าไม่ดีจริงๆนะรถคันนี้มูลค่าเกินกว่าสิบล้าน
ครับ
ผมจะไม่กล้าใช้แต่ผมลองแล้วครับ มันดีจริงๆครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยลองนะครับน้ำมันเครื่องที่ใส่แล้วเนี่ย coolant ของคุณนะครับอุณหภูมิจะลดลงแล้วลดลงแล้วดียังไงครับเครื่องคุณจะทนทานและแรงขึ้นครับใครยังไม่เคยลองลองครับ
ครับ
Voltronic ติดต่อพี่หนุ่ยครับแล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพี่ปอขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่หนุ่ยครับขอบคุณครับ
ดีๆวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับ และนั่นคือบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ในการเปิดตัวรถ drift ระดับโลกที่จะไปแข่งในต่างประเทศ และเป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ได้เข้าร่วมรายการที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ พวกเราทุกคนที่เป็นคนไทยภูมิใจเสมอครับ ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆ ถึงแม้จะ Voltronic จะไม่ใช่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของรายการนี้ แต่แน่นอนครับ มีสติ๊กเกอร์ Voltronic ติดอยู่นะครับทำให้คนทั้งโลกที่รักการ drift รักรถยนต์ได้เห็นแบรนด์ของคนไทยแน่นอนนะครับ อันนี้คือบรรยากาศทั้งหมดครับสำหรับ Evening with ซี อี โอ อี พี หนึ่ง อี พี แรกของเราในวันนี้ แต่เชื่อนะครับว่าคอนเทนต์แบบนี้หลายๆ คนน่าจะอยากรู้อยากเห็น แล้วก็ชอบคอนเทนต์แบบนี้ เราสัญญาว่าจะมี อี พี แบบนี้ไปเรื่อยๆ ยังไงก็แล้วแต่ขอแรงใจครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะได้ทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ